นี่การมาดูอำนวยความการเลือกตั้งของสมาชิกสภาจังหวัดเนี่ยดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับณตอนนี้ครับ
ครับคือการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดในวันนี้เป็นการเลือกตั้งระดับจังหวัดนะครับ
ครับ
ทางกกตนะครับก็ได้เตรียมการกันมาอย่างดี ในส่วนของคณะกรรมการระดับจังหวัดเนี่ยเราก็ได้มีการประชุมร่วมกับทางผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดนะครับก็มีการซักซ้อมมีการ นำข้อบกพร่องนำจุด ที่เป็นข้อสังเกต ของหน่วยเลือกตั้งที่เกิดขึ้นทั่วประเทศมาดูนะครับ เพื่อเตรียมการว่าของจังหวัดชุมพรที่จะเลือกในวันนี้เราจะทำยังไงจัดสถานที่ ขั้นตอนกระบวนการยังไงนะครับ ให้เป็นไปบริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นไปตามกฎหมายนะครับ ซึ่งท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งระดับจังหวัดนะครับ ก็ได้มีการเตรียมการแล้วก็ได้รายงานให้คณะกรรมการการเลือกตั้งระดับจังหวัดได้รับทราบนะครับว่า ได้เตรียมการเป็นอย่างดี ให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายทุกประการนะครับ แล้วก็วันนี้ก็คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะเรายึดระเบียบกฎหมายเป็นแนวทางในการปฏิบัติตลอดนะครับ
ครับขออนุญาตถามท่านกกตนะครับจากหลายที่เนี่ยมีการร้องเรียนคุณสมบัติบ้างมีกระบวนการบ้างชุมพรมีไหมครับเรื่องนี้ครับ
ของชุมพรนะครับ ในเรื่องของคุณสมบัติเนี่ยระดับอำเภอได้ที่พบเนี่ยมีการลบชื่อไปดำเนินการทั้งหมดครับ เรียบร้อยครับครับ
มีการร้องเรียน
อ่า อ่ามียื่นหนังสือขอช่วยตรวจสอบว่าผู้สมัครมีคุณสมบัติครบถ้วนหรือไม่นะครับ ซึ่งทางผมเองก็ได้ร่วมมือกับผู้อำนวยการเลือกระดับอำเภอ ก็ได้มีการตรวจสอบคุณสมบัติให้ตามคำขอทุกทุกกรณีครับนะครับ
ครับก็ตอนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องประเด็นนี้
ไม่มีปัญหาครับในขณะนี้ไม่มีครับครับ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวฝากนะ เอาผู้ว่าขึ้นก่อนเนาะนะครับ
ได้การใดบ้างครับในช่วงท้ายที่ผ่านมาครับ
ครับสำหรับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดนะครับ ก็มีทุกกลุ่มนะครับ ทั้ง ยี่สิบ กลุ่มมีผู้สมัครนะครับ เราได้เตรียมการมาตั้งแต่สถานที่เมื่อวานนะครับ เป็นไปด้วยครับโดยสภาพก็อย่างที่ผู้สื่อข่าวได้เห็นนะครับ ข้อขัดข้องอื่นในขณะนี้ยังไม่ปรากฏนะครับนะครับ ก็ทั้งผู้สมัครแล้วก็เจ้าที่ต่างให้ความร่วมมือด้วยดีกันครับ ที่จะให้อยู่ภายใต้กฎกติกาครับครับ
กรณีที่มีกลุ่มของผู้สมัคร
ครับในระดับจังหวัดไม่มีมีทุกกลุ่มครับ
ไม่มี นะฮะ มีทุกกลุ่มนะฮะ
ครับครับ
และการขั้นตอนตอนการเลือกตั้งวันนี้เนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยจะต้องเสนอชื่อทั้งหมดกี่คนต่อเข้าไปส่วนกลางครับ
ครับในการเลือกระดับจังหวัดนะครับ จะมีการเลือกสองรอบนะครับอรอบแรกก็คือผู้กลุ่มไหนที่มีผู้สมัครนะไม่เกินห้าคนหรือมารายงานตัวไม่เกินห้าคนไม่ต้องเลือกรอบแรกนะครับแต่ถ้ามากกว่าห้าคนจะต้องมีการเลือกรอบแรกครับซึ่งให้เลือกให้เหลือไม่เกินห้าคนนะครับหลังจากนั้นจึงจะเลือกระดับในรอบที่สองนะครับในรอบที่สองก็คือเป็นผู้ได้รับเลือกระดับจังหวัดเนี่ยจะเหลือแค่กลุ่มละไม่เกินสองคนครับครับ
อ่า
ครับ
ซึ่งว่าน่าจะวันนี้จะแล้วเสร็จประมาณการเท่าไหร่ครับในกระบวนการคัดสรร
ครับเราจะดำเนินการตามขั้นตอนอย่างต่อเนื่องนะครับจะไม่มีการหยุดนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามจะต้องมีช่วงเวลาหนึ่งที่จะต้องให้ผู้สมัครได้ทำความเข้าใจในรอบสองคือเอกสารแนะนำตัวของผู้สมัครในรอบสองนะครับซึ่งผู้สมัครแต่ละคนเขาจะรู้ ในวันนี้เท่านั้นเองว่าใครจะอยู่ในสายเดียวกับกลุ่มไหนอยู่สายเดียวกันงั้นต้องให้เวลาในช่วงนี้นะครับให้ผู้สมัครได้ทำความเข้าใจถ้าพอประมาณนะครับคงน่าจะไม่เกินสี่สิบนาที
เอ่อจากข้อมูลที่เป็นว่าที่ผู้สมัครเข้ามาในทุกกลุ่มทั้งยี่สิบกลุ่มเนี่ยตอนนี้ของชุมพรเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนครับ
ครับ ที่เข้ามาระดับจังหวัดมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบหกคนครับ
ร้อยหกสิบคน
ครับ
จะเหลือให้เหลือกลุ่มละสองคนจากนี้
ไม่เกินสองคนครับ
ไม่เกินสองคน
ครับ
อาจจะมีสามหรือสองหรือสี่
ไม่เกินสองครับ
ไม่เกินโอเค
ครับไม่เกินสองครับเหตุผลที่ไม่เกินสองหมายถึงว่าถ้ากลุ่มไหนเนี่ยผู้สมัครจะได้รับเลือกระดับจังหวัดได้ต้องมีคะแนนครับ ครับถ้าหากผู้สมัครกลุ่มใดไม่มีคะแนนเลยนี่ก็ไม่ถือว่าเป็นผู้รับเลือกระดับจังหวัดครับครับ ครับ
โอเคครับ
รู้รู้จริงอีก รู้จริง
น้องคะน้องน้อง